โทรคุยกับใครผู้ใหญ่ใครคะ เห็นไหมอ่ะเหมือนไอ้มุดฮีมันโทรคุยอ่ะนะเหมือนใน ไอ้ไอ้ปูอเมริกาไอ้ปูอเมริกานะครับที่มันมันบอกว่าโทรคุยกับผู้ใหญ่ทำไมไม่มีใครไปกล้าไปถามมันเลยนะครับผู้ใหญ่ใครคะผู้ใหญ่ใครเป็นผู้ใหญ่คะโทรคุยกับใครคะนะครับไปถามมันดินะครับนะเออนะครับเพราะเราไม่ได้โทรนะครับไอ้พวกเขาโทรนะครับ อ่าเขากล้าบอกชื่ออยู่แล้วนะครับ อ่ามุดนี้มันชอบเคลมประกันค่ะนะครับคดีพลิกค่ะนะครับนะอ่าคุณวนิดามีรูปดูด้วยผู้ใหญ่นะครับนะอ่าเมื่อวานนะก็น้องนางก็พูดอ่ะฉันรู้แล้วใครนะครับ เห็นไหมอ่าลุงโดนใส่ร้ายกับลุงพลว่าลุงมงคลอ่ะเปลี่ยนไปค่ะนะครับวิรัตของภาคเพียรนะครับนะนะ <coughs> จะเปลี่ยนไปไหนล่ะครับ นะครับเออนะครับไม่ตามหาไอ้ดากดำไอ้ดากดำมันอยู่นู่นนะครับเออมันอยู่แถวหาดหาดนู่นนะครับ <laughs> นะครับเนี่ยมันอยู่แถวหาดหาดเขาก็จ้องมันอยู่นะครับ นะครับมันอย่านะครับนะว่ามันก็ดีกันตอนนี้เขาก็จ้องมันอยู่นะครับบอกมันก็ได้นะครับเออบอกมันก็ได้ นะครับ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะเขาแค่เชิญตัวแค่นั้นนะครับมาคุยกันหน่อยแค่นั้นเองนะครับเนอะนะครับเออนะครับดีกว่าอยู่ห้องอุทูอยู่นั่นนะครับเออนะครับเปลี่ยนห้องไปเปลี่ยนห้องมานะครับเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอยู่นั่นนะครับ เห็นไหมล่ะหนึ่งสองสามสี่เนี่ยก็ผัดกันไปผัดกันมาอยู่นั่นแหละครับ เห็นไหมล่ะเออแล้วถามว่ามันไม่อึดอัดแล้วไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็นะครับนะ นะครับ นะครับหรือมันมันอึดอัดนะครับไปอยู่อย่างนั้นนะออกมาเลยนะครับนะผู้ใหญ่ไลฟ์สดคุยแป๊บเดียวนะก็เมื่อคืนนะครับนะ มีผู้ใหญ่กำนันนายกก็จะตามมานะครับนายอำเภอด้วยนะครับสวัสดีครับ นะอะไรอะหนูฮะนะครับแปลกที่ตอนนั้นนะขี่ม้ามาทันเวลานะครับนะนายกยังไม่มาเพราะต้องรอเลือกตั้งนะครับว่าอ่าอ่า ฮิวนะครับนะคุณมิฟูสุสุสุวิทย์นะครับ สวัสดีครับลุงเดี๋ยวนี้นะครับไม่เคยดูเลยนะครับเป็ดมดทีนะครับอะไรสารบาดน้ำลายวันๆนั่นลงเนาะนะครับ เออนะครับประธานรถใหญ่นะครับว่าอ่าอ่าอ่า จะสู้ประธานรถได้ยังไงมาร์คเจนนะครับนะวิรัตของลุงพลยังไม่เชื่อเลยนะครับอ่าอ่าจัดเจจัดนะครับนะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นเล่ามาแล้วนะครับสวัสดีครับนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามเป็นเรื่องเป็นเล่ากดติดตามได้นะครับ นะครับอ่าเขาเรียกว่าช่องสำรองของขี้เมี่ยงมั้งนะครับช่องสำรองหรือเปล่าขี้เมี่ยงนะครับสนมกองดำประธานรถใหญ่สุดนะครับคุณพรเป็นผู้ใหญ่นะครับจะคอยบอกน้องนางอะไรพูดได้อะไรพูดไม่ได้นะครับนะนะเออนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาไม่เชื่อนะครับ เห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่สนใจแล้วนะครับเออพวกนี้นะครับหักดิบผู้ใหญ่นะครับนะ ผู้ใหญ่ของลุงมงคลรถสตอรี่กับใหญ่จริงค่ะเนี่ยครับนะวันนี้เงียบปกตินะไม่มีห้องไหนเลยนะครับนะเขาประชุมกันอยู่มั้งนะครับนะเขาออกมาเต้นแล้วเนี่ยนะครับเขาออกมาเต้นแล้วนะครับหกตัวนะครับนะปะโปงลงนะครับปะโปงลง โปงลงเอาก็ปะโปงลงโปงลง โปงลงนะครับของเขาเต้นกันอยู่อย่างนั้นนะครับปะโปงลงเก่าปะโปงลงมาโชว์ตัวนะครับทีนี้เปิดตัวแล้วนะครับว่ามีอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเห็นไหมล่ะแก๊งปะโปงลงนะครับเห็นไหมล่ะ นี่แหละครับเขาพร้อมจะประจันแล้วนะครับใครจะฟ้องลุงค้านนะครับนะอือไม่รู้นะครับโอ้ก็ฟ้องใครอยากจะฟ้องก็ฟ้องเถอะนะครับ เออนะครับอ่า how are you family กันนาคราชด้านหลังสวยนะอ่าท่านมงนะครับอ๋อนาคราชข้างหลังนะครับสวยนะเออเนี่ย อาอาจจะอยู่โรงแรมใกล้นายใหญ่ในสกลยิ้วนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับนอนู่นนะครับอยู่ทางอ่าอยู่ใต้ใต้นู่นแหละครับนะ อยู่ใต้ชายทะเลนะครับอืม นะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวเกิดอีลึงตึงนางมาก็ขึ้นเรือไปเลยนะครับว่าอ่าอ่าอ่า เออ อ่าลุงลุงมงคลเนี่ยมีเรื่องหยังครับนะหันพี่หลวงน้อยใจนะครับอ่าเฉินหลงมาเหลืองครับนะว่าอ่า อ่าใช่ใช่นะครับประธานรถจริงนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับน้องสี่โมงพอดีแล้วนะครับโป๊ะเชะนะครับนะเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ